มีผมได้ข่าวว่ามีคนมารบกวนที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ข้าก็รอดูอยู่เนี่ย เห็นคนอื่นว่า เข้ามาแล้วเจออะไรกันก็ไม่รู้
มือ โอ้ใช่ครับผม
ข้าจึงเข้ามาสังเกตแบบเงียบๆ ไม่ให้สุ้มไม่ให้เสียงเพื่อที่จะรอดู สิ่งที่พวกนั้นได้บอกขึ้นมานะ
อ๋อครับ สวัสดีครับผมวัดนะครับทุกคนอ่ามาพบกับผมผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาหาพี่ทองดีนะครับ แล้วก็เอาพวกของกินของใช้มาให้แกนะครับอ่าของที่ผมว่านี่ก็จะมีนี่นะครับ พวกนมนะครับ ทุกคนแล้วก็สำคัญเลยนะไฟฉายครับ ลุงทองดีแกไม่น่าจะมีไฟฉายนะผมเลยเอามาให้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะเป็นบุหรี่นะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าพี่ทองดีแกจะดูดหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองไปถามแกนะก่อนนะครับ ก็มีพวกขนมนะ แล้วก็มีดด้วยทุกคน ผมจะเอามีดไปถวายให้พี่ทองดีนะครับ เผื่อแกจะชอบนะ อ่า เงินที่ผมได้มานะ จากพี่พี เอฟ ซี นะครับ ที่สั่งซื้อว่านของผมนะ ผมก็เอาไปซื้อของกินของใช้นะครับ ไปให้พวกเหล่าอาจารย์ที่ผมนับถือนะ เดี๋ยวผมก็จะตามไล่ให้อาจารย์ทุกคนเลยนะครับ ที่ผมนับถือนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่ทองดีกันเลยครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมมาใกล้จะถึงกระต๊อบลุงทองดีนะครับ พี่ทองดีนะ ผมมานี่ก็มืดแล้วนะครับ ไปหาซื้อของกินของใช้นะครับ เตรียมไว้ให้เหล่าอาจารย์นะทุกคน นี่ครับ ไม่รู้ว่าพี่ทองดีแกจะอยู่ไหมครับอ๋อแล้วก็ที่สำคัญเลยนะทุกคน ผมได้ข่าวว่ามี มีใครสักคนหนึ่งนะ มา รบกวนที่กระต๊อบนี้นะ ผมดูจากคลิปแดงนะครับ มือมีไฟนะ แต่ผมเรียกไม่ถูกนะครับ ผมเข้ามาหาพี่ทองดีนะ ผมก็จะถ่ายถามไถ่เรื่องนี้ด้วยนะครับ โอ้ดูทุกคน ปลูกอะไรก็งามมากเลยนะครับ พวกข้าวโพดอะไรนะ พวกพริกนะทุกคนดู เด่นที่นี่ดีมากเลยครับ แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลยนะครับ นี่ก็ฝนก็ลงมาแล้วทุกคน ลมแรงด้วยนะ ดูนะครับ อันนี้นี่น่าจะอยู่กลางหุบเขานะทุกคน โอเคทุกคน มาถึงกระต๊อบพี่ทองดีแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะว่า พี่ทองดีจะอยู่บ้านไหม พี่ทองดีครับ พี่ทองดีครับ อ๋อ ทุกคนพี่ทองดีอยู่บ้านนะครับ กำลังนั่งสมาธิแหละผมมารบกวนท่านหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนท่าน
อ๋อ พี่ทองดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
ผมเอา ของมาให้พี่ทองดีครับของกินแล้วก็ของใช้ครับ
ทำไมท่านมาค่ำมามืดอย่างนี้แล้ว
ผมก็เพิ่งจะว่างครับท่าน อ่าข้างในนี้มี
ขึ้นมานั่งก่อน
ครับผม
อย่าอยู่ข้างนอกนาน ในยามนี้
โอเคทุกคน
ไม่ควรที่จะอยู่ภายนอกบ้านแล้ว
ครับ โอเค อ่า พี่ทองดีครับ
อ่า
พอดีผมซื้อบุหรี่มาด้วยครับท่านท่านดูดไหมครับท่านสูบไหมครับ
บุหรี่หรือ
ใช่ครับ
บุหรี่คืออะไรเล่า
อ่าพวกยาสูบอะครับ
อ๋อยาสูบข้าไม่สูบหรอก ไม่เป็นไรนะ
ไม่สูบอ๋อ ครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมจะแยกเอา นี่นะ
ฮ่า
พวกบุหรี่นะ
ท่าน ทำไมท่านถึงมาค่ำมืดอย่างนี้เล่า
อ่าผมก็เพิ่งจะว่างเหมือนกันนะครับท่าน
มันอันตรายมากนะท่านมาคนเดียวแบบนี้
คนผมตั้งกล้องเห็นไหม
ในที่แห่งนี้เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ มันได้อาละวาดอยู่แถวบ้านท่านนี่ละ
เดี๋ยวผมจะแยกเอา บุหรี่กับยาเส้นออกก่อนนะครับ อ่าพี่ทองดีแกไม่สูบนะครับทุกคน นี่นะ พวกยาสูบนะแกไม่สูบนะครับ โอเค นี่คือขนมนะทุกคนพี่ทองดีครับ อันนี้ผมเอามาให้นะครับ
อ๋อขอบใจท่านมากนะ
ครับ นี่ทุกคน
ทำไมท่านถึงใจบุญกันจังเล่าในเมืองท่านเนี่ย มีแต่ผู้ใจบุญนะจากที่ข้าสังเกตมาแล้ว
อ่ะ อันนี้คือ รายได้จาก เอฟ ซี ผมครับที่มาอุดหนุนผมครับผมก็เลยเอาเงินส่วนนี้ครับมาซื้อของให้พี่ครับ
อ่า ฮ่า
แล้วอ่าผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับพี่ทองดี
ได้สิท่านถามมาเถอะ
เอ่อมีผมได้ข่าวว่ามีคนมารบกวนที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ข้าก็รอดูอยู่เนี่ยเห็นคนอื่นว่าเข้ามาแล้วเจออะไรกันก็ไม่รู้
มือ โอ้ใช่ครับผม
ข้าจึงเข้ามาสังเกตแบบเงียบๆไม่ให้สุ้มไม่ให้เสียงเพื่อที่จะรอดู สิ่งที่ พวกนั้นได้บอกขึ้นมานะ
อ๋อครับ อืมผมได้ข่าวว่ามันมือมือมีไฟด้วยครับ อ่าพี่ทองดีพอรู้ไว้ว่าคือใครครับ
ข้าไม่รู้หรอกว่าเจ้านั้นมันเป็นใคร เมื่อได้ที่ข้าอยู่แล้วเข้ามาย่างกายในสถานที่ของข้า ข้าคงไม่ปล่อยมันไปแน่
อืมครับ
ถ้าจะเข้ามาทำสิ่งไม่ดีแล้วก็ มันคงไม่ได้
อืม
นี่ข้าก็รอมาสักพักแล้ว ข้าก็ไม่เจออะไรนะแต่ว่า
แสดง ครับ
เหมือนข้ามีลางสังหรณ์ถึงอะไรบางอย่าง
อืมแสดงว่าพี่ทองดีก็ไม่ได้อยู่ที่นี่เป็นประจำใช่ไหมครับมาชั่วคราว
ใช่แล้วเพราะข้าก็ต้องแวะเวียนกลับไปที่ถ้ำของข้า
อืมครับผม
ถ้ำที่ที่อยู่เก่าของข้านะที่ ที่ท่านเคยไป
ครับ อ่าพี่ทองดีอ่าต้องการอะไรก็บอกผมได้นะครับอ่าของใช้อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะหาซื้อมาให้เลยครับ
เออ
พี่ทองดีไม่ต้องเกรงใจผมนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกเกรงใจพวกท่านนะ
ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะ
แต่ตอนนี้ข้าก็ ก็มีลูกศิษย์อยู่สองคน
อ๋อครับผม
ตอนนี้ข้าไปอยู่ที่ถ้ำหมดแล้ว
ครับ
เพราะว่าที่นี่มันอันตรายเกินไป
อืม
เหมือนไอ้เจ้า อะไรเนี่ย อะไรไฟไฟสักอย่างเนี่ย
ไอ
มือไฟหรือเปล่า
ใช่ครับมือไฟครับ
เออ นั่นแหละ เหมือนมันจะรู้ว่าข้าอยู่ที่นี่ มันจึงไม่กล้าเข้ามา พอไม่กี่วันมานี้ข้าได้เจอ รอยเผาไฟอยู่ข้างๆกระต๊อบข้านี้ละ
อืม
แล้วก็ร่องรอยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เหมือนมีคนขึ้นมากันเป็นกลุ่มใหญ่
เหมือนมันจะมาแอบเผากระต๊อบของท่านหรือเปล่าครับ
มันเผาไม่ได้หรอก ข้ารับประกันได้เลย
โอ้พอทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะเหมือนมันจะเข้ามาไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
โอ้สุดยอดเลยทุกคน ที่นี่อยู่กลางหุบเขานะไม่มีใครอยู่นะทุกคนมันอันตรายมากเลยนะครับ ดูนะลมก็แรงมากเลย อันนี้ผมเดินทางเข้ามาไกลมากๆเลยนะครับทุกคน นี่เป็นเวลาสามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วนะครับ
ท่านได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ท่านก็อย่าไปทักเล่า
ครับผมได้ยินอยู่ครับทุกคนจะได้ยินเหมือนผมไหม ผมหามองหลายรอบนะส่องไปข้างๆนะแล้ว
คงจะเป็นไอ้เจ้าตัวนั้นสินะ ที่มาแอบซุ่มดูเราอยู่ตั้งนานแล้ว
ไม่แน่ใจครับ
แต่ไม่กล้าปรากฏตัวออกมาสักที ขี้ขลาดตาขาว
ลมแรงมากเลยนะ ลมแรงมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะขอดูบริเวณรอบๆบ้านหน่อยนะครับลุงพี่ครับ
อ่า
พี่ทำสมาธิไปเลยครับอ่าผมไม่รบกวนนะผมจะดูรอบๆบ้านให้ครับ
อ่า เชิญท่านตามสบาย แต่อย่าออกนอกเขตบ้านข้านะ
ได้เลยครับ นี่นะเดี๋ยวปล่อย ให้ท่านนะทำสมาธินะครับ ผมจะ ไม่รบกวนท่านนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะดูบริเวณรอบๆบ้านหน่อยนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแปลกๆนะครับ นี่นะ ได้เสียงมาจากข้างบนนี้นะทุกคน แต่ว่าเสียงมันเงียบไปแล้วครับ ลมแรงมากเลยเมื่อกี้นะ ที่นี่ก็ไม่ค่อยมีใครกล้าอยู่เลยนะทุกคนมันอยู่กลางหุบเขาเลยนะครับ นี่นะ เงียบมากๆเลยนะครับ อ่าพี่ทองดีครับ
อ่า
ให้ผมก่อไฟให้ไหมครับ
ก็แล้วแต่ท่านเลย ท่านโดนยุงกัดบ้างไหมเล่า
อืม อ่าไม่โดนครับอ่าถ้า พี่ทองดีจะให้ผม ก่อไฟให้เดี๋ยวผมก่อให้ครับเพราะว่าพี่ทองดีนั่งสมาธิอะเผื่อยุงจะกัดครับ
ไม่เป็นไรนะ ขอบใจน้ำใจท่านมาก
ครับผมอ๋อ
ที่เป็นห่วงข้า
อีกอย่างหนึ่งครับ ผมเอาธูปเอาเทียนมาให้ท่านด้วยครับ
อ๋อ
ทุกคนผมลืมเลยนะมีทั้งธูปทั้งเทียนด้วยนะครับเดี๋ยวให้
ขอบใจนะ
พี่ทองดีก่อนนะ โอเค เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะครับผม
อ่า
โอเคทุกคน มีธูปมีเทียนให้ท่านด้วยนะ บริเวณรอยโดยรอบนะทุกคน ลมเริ่มมาอีกแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับที่สนับสนุนแล้วก็อุดหนุน อ่าของของผมนะครับ นี่นะ เงินที่ได้นะทุกคนผมจะเอาไปซื้อของกินของใช้นะครับให้พวกเหล่าอาจารย์นะครับทั้งอาจารย์สามลุงชัยแล้วก็อาจารย์กวงนะครับ ก็พี่ทองดีคนนะคนที่ผมนับถือนะครับ โหเหมือนฝนจะตกลงมาเลยนะครับทุกคน เนี่ย ลมมาอีกแล้วนะครับ เหมือนเมื่อกี้ผมมองนะเหมือนจะมีเบี้ยแก้อยู่รอบบ้านเลยทุกคน น่าจะเป็นเบี้ยแก้ของอาจารย์สามหรือเปล่าไม่รู้นะครับแกวางไว้รอบบ้านเลยนะครับเผื่อแบบ มีคนจะ มาเล่นของหรือว่าเอาอะไรมา ติดไว้ตรงบนบ้านนะมันจะช่วยได้เลยนะครับเบี้ยแก้นะ ของจะกลับเข้าตัวคนที่มันทำเลยนะครับที่คิดไม่ดีนะ ถือว่าสรรพคุณมันดีมากเลยนะครับ นี่นะ ทุกคนเห็นไหมฝนตกเม็ดแล้วนะครับ เฝ้าให้อาจารย์หน่อยนะ พี่ทองดีนะ
ท่าน
ครับผม
อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเนี่ย ฝนมันจะเทลงมาแล้วนะ
โอ
แล้วหนทางที่ท่านจะต้องกลับเนี่ย
้
มันยังเหลืออีกยาวไกล
ครับ
ท่านต้องรีบแล้วล่ะ
โอ้ ต้องรีบกลับใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ทุกคนพี่ทองดีบอกว่าเดี๋ยวฝนจะตกลงมาแรงเลยนะ ให้ผมรีบกลับนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมก็จะต้องกลับเหมือนกันนะเดี๋ยวฝนตกลงมาแรงนะครับ เดี๋ยวเปียกหมดนะทุกคนไม่สบายอีกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขอไปลาท่านก่อนนะ
อ๋อ
โอเคครับ พี่ทองดีครับเดี๋ยวผมจะขอตัว กลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยววันไหนถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะเข้ามาเยี่ยมหาพี่ทองดีนะครับ
อ่า รอบหน้านะ ท่านไม่ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากข้าก็ได้นะ ขึ้นมาเที่ยวหากันปกติก็ได้
อ๋อไม่เป็นไรครับเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆครับ
เออข้าเกรงใจ ท่านเสือก็อีกคนขึ้นมาเนี่ยถือของมาเต็มไม้เต็มมือเลยข้าเนี่ยแหละเกรงใจมาก
ไม่เป็นไรนะครับ อ๋อ ครับผม
ๆอ่า
อ่าเดี๋ยวผมจะขอตัวกลับแล้วครับสวัสดีครับพี่ทองดีสวัสดีครับ
อ่าขอให้ท่านโชคดีนะ เจริญเจริญเจริญในร่างกายสภาพจิตใจทุกอย่างทุกประการ
ครับผม ครับ
อ่า
โอเคทุกคน นี่นะ ผมจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวฝนจะ อีกไม่นานนะฝนจะตกลงมาแรงมากๆเลยนะครับทุกคน ตรงนี้เป็นเหมือนกระต๊อบย่อมๆเลยนะทุกคนมีผ้าใบด้วยนะครับ ผ้าใบตรงนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะถอดได้เลยนะทุกคน ถอดแล้วก็เอาไปคลุม รอบๆบ้านนะเผื่อว่าฝนจะ สาดเข้ามานะครับผมว่าน่าจะมีประโยชน์มากเลยครับผ้าใบนี้ แต่ว่าก็ แล้วแต่พี่ทองดีนะครับว่าแกจะเอาผ้าใบเนี่ยไปทำอะไรหรือเปล่า นี่ทุกคนลม ดูลมบริเวณรอบๆนะครับ โอ้ยขนลุกเลยทุกคน อากาศเย็นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วทุกคน แต่ว่าผมรู้สึกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน เหมือนจะมีคนแอบมองอยู่นะ รอบๆบ้านเลยนะครับ แต่ว่าแค่ไม่เห็นตัวเท่านั้นนะครับ ไอ้คนไอ้ตัวไหนที่มันแอบมองนะ ผมอยากรู้จริงๆเลยนะครับ นี่นะทุกคน ผมก็อยากจะเฝ้าเป็นยามให้พี่ทองดีนะ แกจะได้นั่งสมาธิสงบสงบนะทุกคน แต่ว่าแกอยู่คนเดียวก็น่าจะดีนะ แกจะได้มีสมาธิด้วยนะ ไม่ห่วงหน้าห่วงหลังนะทุกคน <sighs> โอเค เดี๋ยวผมจะ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ พี เอฟ ซี ทุกคนนะ ที่ คอยติดตามผมนะครับ